ทุกคนใครที่เป็นสายอาหารสายกินน่ะดูคลิปนี้ไว้นะ เพราะว่าเราจะมี mission มาเล่าให้ฟังว่าใครที่ทำภารกิจนี้ได้แล้วนะคะลุ้นรางวัลกับ TikTok ไปเลยอย่างที่บอกว่าสายอาหารนะคะ ก็จะมี mission ในช่วงนี้นะ ใครที่ทำแฮชแท็กที่ติดเกี่ยวกับพวกอาหาร ก็ส่วนมากเราจะใช้แฮชแท็กห้องครัว TikTok ใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูภารกิจนะว่าเราจะปฏิบัติภารกิจกัน ก็แค่คุณโพสต์เมนูต่างๆนะ ที่เกี่ยวกับ ตำยำอะไรต่างๆ ที่เป็นแบบตำยำแซ่บทั้งหลายอะค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหาร หรือว่าแชร์สูตรอาหารใดๆอ่ะได้หมดเลยนะ ส่วนมากช่องนี้ก็ ยังไม่ค่อยได้รีวิวอาหารสักเท่าไหร่นะคะ ปกติอาหารก็จะไปอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะทุกคนรู้ไหมนึกออกยังว่าเมนูอะไรเอ่ยอันนี้ก็ผลงานน้องก็เลยค่ะอันนี้ก็คือน้ำยาขนมจีนนะน้ำยาป่าบ้านเรานะจะกินกับลูกชิ้นปลาก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นแกงเปลือกนะคะ ใส่เห็ดใส่หน่อไม้ด้วยก็ได้นะ นะเราก็เตรียมลูกชิ้นปลาและเนื้อปลามากินกับน้ำยานี้นะคะ แล้วก็เครื่องเคียงอื่นๆ ใส่ผักลงไป นี่นะน้ำยานะน้ำยาป่านะทุกคนใครอยากได้สูตรพิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะคะ อร่อยง่ายๆนะอร่อยง่ายๆกับน้ำปลาร้าเรานี่แหละน้ำปลาร้าเราเป็นสูตรลดโซเดียมนะคะ เป็นสูตรลดโซเดียมนะเนี่ยน่าทานมากเลยแม่คะ อยากให้มากินด้วยกันนะใครที่เคยทานน้ำยาป่าจะรู้ว่ารสชาติมันนัวมากเลยนะคะยิ่งทานกับลูกชิ้นปลาด้วยแล้วก็เนื้อปลานัวๆข้นๆเลยนะนี่ก็เป็นผักที่เราใส่ลงไปในน้ำยาด้วยนะคะมันนัวมากเลยนะคะทุกคน โอ้โห แน่มันก็จะไม่ปรุงอะไรแล้วหรอกเพราะว่ารสชาติมันพอดีแล้วนะไปลองชิมดูนะคะคนชอบกินขนมจีนนะเมนูนี้จะง่ายมากเลยแล้วมันหาทานได้ง่ายมากนะอยู่บ้านก็ทำได้นะคะไม่ต้องไปซื้อไข่ทานแล้วเราก็โพสต์คลิปไปนะแล้วก็ติดแฮชแท็กติดแฮชแท็กว่า เมนูแซ่บ และแฮชแท็กห้องครัว TikTok เหมือนเดิมนะคะ ไปทำดูแล้วก็ไปลุ้นรางวัลกับ TikTok กับภารกิจนี้ด้วยกันนะคะทุกคน
ส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถาน